ครับก็สวัสดีนะครับ ก็มีประเด็นขึ้นมาอีกนะครับ เมื่อ นักมวยชาวแคนาดานะครับ เดฟเลดักนะครับ เป็นนักมวยเลธเหว่ยนะครับ มวยคาดเชือกพม่า ก็ออกมาโจมตีประเทศไทย ผู้โจมตีนะครับ ผู้โจมตีประเทศไทยหาว่า ไทยเนี่ยอดีตเคยเป็น เมืองหนึ่งของอาณาจักรเขมรนะครับ แล้วก็มวยไทยไปเคลมเอามวยกุนขแมร์มานะครับ คือก็มาทำนองเดียวกับ เจ้านักมวยเนรคุณดีโก้นะครับ ไอ้เจ้าเดฟเลดักคนนี้นะครับ ก็พยายามนะครับ ตอนนั้นก็พยายามที่จะ ปั่นหัวบัวขาวนะครับ พยายามโจมตีบัวขาว อยากให้บัวขาวมาชกกับตนนะครับ คืออยากพิสูจน์ฝีมือว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็มักจะชอบโจมตีเกี่ยวกับอาหารไทยนะครับ แล้วก็ ไปไปมาเขมรนะครับ ขึ้นชกกับเวทีกุนขแมร์บ้างนะครับ ก็คือพยายามโปรโมทมวยกุนขแมร์นะครับ แต่นี้ยังไงก็ไม่รอดไม่รุ่งครับ เดฟเลดักคนนี้นะครับ คือ นักมวยต่างชาติเขาก็จะแบบคล้ายๆว่า ไม่ให้ความสำคัญนะครับ พอตัวเองแพ้นะครับ ก็หาว่า โดนวางยาบ้างโดนนี่นั่นบ้างนะครับ คือนักมวยคนนี้มันไม่มีความมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ ชอบสร้างกระแส นะครับ ปั่นกระแสนะครับ โอ้โห ไปเขมรนี่ก็ชาวเขมรก็ดีใจนะครับยังกับวีรบุรุษนะครับยังกับวีรบุรุษ คือถ้าใครยกย่องมวยกุนขแมร์มวยโบกตองเนี่ยชาวเขมรเขาก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษนะครับ เป็นฮีโร่ไปหมดนะครับ อย่างเจ้า นักมวย เนรคุณดีโก้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะซบเซานะครับ เจ้านักมวยเนรคุณคนนั้น ส่วนเจ้าเดฟเลลักที่ก็เหมือนกันนะครับ ออกมาสไตล์เดียวกัน ก็ไม่ค่อยมีข่าวว่าไอ้นักมวยไอ้คนเนี้ยไอ้นักมวยจอมห้าวจอมกลางคนเนี้ยนะ ไม่เห็นว่ามันจะขึ้นเวทีชกที่ไหนเลยนะครับ หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ค่อยที่จะเห็นไม่ค่อยจะได้ยินข่าวหรือยังไงผมไม่ได้ติดตามก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ คือเขาก็แบบคล้ายๆว่าเขาก็เบื่อนะครับ เบื่อพวก คล้ายๆว่าอยากโชว์เก๋าโชว์กากนะครับ แต่อีกไม่นานก็คงจะหมดสิทธิ์นะครับ เพราะว่าอายุเยอะแล้วก็คงจะต้อง กลับไป ฝึกสอนมวยแน่นอนนะครับ ก็จะไปเปิดค่ายมวยแน่นอนเขาว่ามาอย่างนั้นเพราะอายุก็ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่จะไปรอดไปรุ่งไหมอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับ คือถ้านักมวยคนไหนนะครับที่เข้ามากลางนะครับเข้ามาพูดดูถูกมวยไทยนะครับ เข้ามาท้าคนนั้นคนนี้คิดว่าตัวเองเก่านั้น คือในวงการมวยนี่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะยอมรับนะครับเขาก็ไม่ค่อยอยากจะยอมรับนะครับ แล้วก็ยิ่งไม่มีคนชอบด้วยนะครับเวทีมวยใหญ่ๆเวทีมวยใหญ่ๆนี่นะครับ เขาก็ไม่อยากจะเอานักมวยแบบนี้ขึ้นไปชกนะครับคือมันจะเสียเกียรติเวทีเขานะครับว่าง่าย โดยปกตินะครับนักมวยคนนี้เนี่ย ผมก็ไม่ชอบนะครับ ผมก็ไม่ชอบ คือไม่ชอบนิสัยนะครับนิสัยที่ทำตัวกลางนิสัยที่ชอบดูถูกคนอื่นนะครับ คือ นักมวยเขาเนี่ยเขาถ้าพูดกันตรงๆเขาจะไม่ดูถูกกันนะครับไม่ดูถูกว่าฉันเก่งกว่านายแพ้นายโน้นเขาไม่ดูถูกกันนะครับ คือถ้าอยากจะพิสูจน์เขาก็ต้องขึ้นชกกันบนเวทีต่อสู้กันบนเวทีนะครับ ถ้าเขาทำได้เขาชนะนี่คนอื่นเขาก็ยอมรับนะครับแต่ถ้าทำตัวแพ้แล้วแบบเจ้า เดฟเลดักนี่หาว่าโดนวางยาอย่างโน้นอย่างนี้คือเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริงนะครับเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริง ก็เหมาะสมแล้วนะครับที่ไปเป็นฮีโร่ของมวยกุนขแมร์นะครับ อย่างเจ้าอะไรนะโปรโมเตอร์กุนขแมร์คนก่อนในอะไรจันทรจันทานอะไรเนี่ยก็ ตอนที่นักมวยเขมรขึ้นชกก็หาว่ากรรมการโกงอย่างโน้นอย่างนี้ พอให้ชกแก้มือก็ แพ้อีกก็บอกว่ากีฬามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดานี่แหละครับก็นิสัยคล้ายๆกันนะครับนิสัยคล้ายๆกัน ก็คงจะไปอยู่ด้วยกันได้นะครับสองคนนี้นะครับไปอยู่เขมรได้เพราะว่าไอ้เจ้าเดฟนี่ก็ ไปไปมาๆเขมรอยู่บ่อยนะครับ คือเข้ามาไทยไม่ได้พูดอย่างนั้นนะถ้าพูดตรงๆนะผมมองออกว่า ไอ้เจ้าเดฟคนนี้มันก็อยากเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ผมพูดตรงๆก็ได้อ้อมมาแค่เขมรนะครับ คือมาไม่ได้หรอกครับที่ไทยเนี่ย <coughs> คนไทยเขาก็คงจะไม่ยอมรับนะครับ นักมวยไทยที่เก่งกว่าเจ้าเดฟนี่ก็มีเยอะแยะนะครับแต่เขาก็ไม่ คล้ายๆว่าไม่โชว์นะครับไม่ขี้คุยว่างั้น <coughs> ไม่ขี้คุยนะครับ ว่าง่ายก็คือคมในฝัก อนุอายุก็มากแล้วนะครับก็คงจะอยู่ใน บนเวทีนี่คงจะไม่นานนะครับสำหรับเจ้านักมวยคนนี้ ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านผมคือ ผูกเซียวกันซะกับบัก ดิโก้นะครับมันเป็นเซียวกันซะ บักเดฟกับบักดิโก้นี่เซียวกันนี่คือสิเหมาะครับ ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านผมนะครับ เพราะว่ามันนิสัยมันก็คล้ายๆกันแพ้ก็โวยวายอย่างโน้นอย่างนี้นะครับพอตัวเองไม่เด่นไม่ดังก็โวยวายก็ สมควรแล้วครับที่จะได้เป็นเพื่อนกันสมควรครับที่ได้เป็นฮีโร่ของมวยกุนขแมร์นะครับ